ศาลอาญาพิพากษายกฟ้อง “หลงจู๊สมชาย” กับลูกน้อง ข้อหาลักลอบตั้งบ่อนพนัน และข้อหาฟอกเงิน ชี้พยานหลักฐานยังน่าเคลือบแคลงสงสัย และไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะลงโทษได้ เวลา เก้านาฬิกาของ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ห้องพิจารณาคดี เก้าศูนย์สาม ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีลักลอบตั้งบ่อนการพนันหมายเลขดำ อ หนึ่งสี่สองหนึ่งทับสองห้าหกสี่ ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษหนึ่งเป็นโจทยื่นฟ้อง นายสมชาย จุติกิจเดชา หรือ “หลงจู๊สมชาย” ผู้กว้างขวางย่านภาคตะวันออก กับนางสาวจุฑามาศ วงษ์นิยม นางสาวอุไรวรรณ วงษ์นิยม และนายยุทธนากร มะลิชื่น รวม สี่ คน ในความผิดตามพรบการพนัน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด พรบป้องกันการปราบปรามการฟอกเงิน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พรบการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อัยการโจทก์ระบุฟ้องความผิดสรุปว่าเมื่อระหว่างวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำเลยกับพวกอีกหลายคนที่ยังหลบหนีได้ร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันกำถั่วไฮโลบาการ่าไพ่เสือมังกรเพื่อเอาทรัพย์สินโดยผิดกฎหมายนอกจากนี้พวกจำเลยยังได้ร่วมกันสมทบกันฟอกเงินโดยโอนผ่านบัญชีธนาคารพาณิชย์หลายครั้งหลายหนเพื่อเปลี่ยนสภาพทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดเพื่อซุกซ่อนหรือปกปิดแหล่งที่มาของทรัพย์สินเหตุเกิดที่อำเภอหนองปรืออำเภอบางละมุงตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองและที่อื่นก็เกี่ยวพันกันขอให้ศาลพิพากษาลงโทษพวกจำเลยตามความผิดพวกจำเลยให้การปฏิเสธและได้รับการประกันตัวเช้าวันนี้นายสมชายหรือ “หลงจู๊” จำเลยที่หนึ่งกับพวกทั้งสี่คนเดินทางมาฟังคำพิพากษาโดยนั่งมากับรถตู้สีดำยี่ห้อฮุนไดศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าพยานโจทก์และพนักงานสอบสวนไม่ได้ให้การพาดพิงไปว่าจำเลยเป็นผู้จัดให้มีการเล่นการพนันพยานหลักฐานโจทก์ยังไม่มีน้ำหนักให้รับฟังว่าจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดส่วนข้อหาฟอกเงินนั้นในส่วนจำเลยที่หนึ่ง สอง และสี่พยานโจทก์ก็ไม่มีน้ำหนักให้รับฟังได้เช่นกันโจทก์ไม่มีหลักฐานอื่นมาประกอบเช่นการนำบัญชีธนาคารของตนมาทำเป็นบัญชีบ่อนหรือมีรายงานจากบัญชีบ่อนเข้าไปบัญชีตนหรือมีข้อมูลการใช้โทรศัพท์ติดต่อกับคนร้ายที่หลบหนีกลับได้ความว่าสมุดบัญชีเป็นของบุคคลภายนอกไม่มีความเกี่ยวข้องกับคดีนี้จึงไม่อาจรับฟังได้ว่าจำเลยกระทำความผิดฐานฟอกเงินด้วยนอกจากนี้พยานโจทก์ยังนับว่ามีความผิดปกติไปจากวิสัยของคนร้ายที่มักจะถ่ายเททรัพย์สินหลายครั้งและเป็นจำนวนมากข้อเท็จจริงพบว่าพวกจำเลยมีการรับเงินไว้เพียงครั้งเดียวขณะที่พยานหลักฐานของฝ่ายจำเลยรับฟังได้พยานโจทก์ทั้งหมดจึงยังเป็นที่น่าเคลือบแคลงสงสัยและยังไม่พอที่จะรับฟังลงโทษจำเลยได้พิพากษายกฟ้องภายหลังนายสมชายหรือ “หลงจู๊” จำเลยที่หนึ่งกับพวกได้เดินทางขึ้นรถตู้ที่มาจอดรอรับและไม่ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดสืบจากข่าวรายงาน